ดอกให้เพื่อน
กูไม่น่าได้เข้าปืน
โอ้ยพ่อมึงตายเหี้ย
เอ้ยด่าด่าไปไปพี่แฟดสวย
แต่ จุดพี่ดาแฟด ว่าโทษทีน้องจ้อง
เอาพี่ฮิวให้ผมทำไมเลือดผมเต็มแล้วนะ
ไม่ไม่ตอนแรกยังไม่เต็ม
เฮ้ย
พี่พี่ไม่รู้น่ะพี่ขอโทษ
ขวามือมีนะขวามือมีขวามือมี
เข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้วไป
มีจริงเปล่า
มีมีมี
เลยไปเลย
มีจริงเปล่า
มีมีมีพี่ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ข่าวเท็จหรือเปล่าข่าวเท็จหรือข่าวจริงข่าวเท็จหรือข่าวจริง
อยู่นี่สองอยู่นี่สองอยู่นี่สอง
จริงพี่จริง
อยู่นี่สองไปเลยไปเลย
ถ้าถ้าถ้าข่าวเท็จพี่พี่ตีมือแตกอะนะ
ได้พี่จริงๆหน้าผมเนี่ย
ไปเลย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 
โอ๊ย อย่าเพิ่งออกไปตายลูก มิดหนึ่ง
ไอ้ไอ้ไวเปอร์เจ็บ
กำลังไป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 
เหี้ยกระตาย
ไอ้เหี้ยกดไม่ทัน
พี่บอกว่าอย่าเพิ่งตาย
ไวเปอร์กับนีออนโลพี่
โอเค
ฮัลโหลโซวาฮัลโหล bro ผมไม่คุยคุยอ่ะ
หัวให้สัตว์
ฮัลโหล
เออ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 
เอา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 
จะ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 บูลลี่เขาอ่ะ
เอาเอาเอา
ไอ้เหี้ย
พี่มาแล้วครับพี่มา
เอาแม่ง ได้ครับพี่ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่ตรงนี้
ควายจะยิงกูโดนอีกส้นตีนเด้อ
โอ้ย
น้องดิ
เรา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 
เฮ้ยไปยิงอะไรอ่ะ
เฮีย
ยังแม่หลอน หลอน
เว้ย
หลอน หลอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ย อ่า
ใครเจ็บเรียกพี่
โป้งหมูแตก
อย่าเพิ่งรีบลูกอย่าเพิ่งรีบ นี่ไงสแกนจุดเดียวกับพี่เลย พี่กลัวขวาว่ะ
ไปดิไปดิกูล้วงให้เลยล้วงให้เลย
สวยว่ะรอรอฮิวพี่แป๊บนึงนะ
ได้พี่ได้ได้ได้
ใครตายมีใครจะตาย
โอ้โหดูมันยิงดิ
ใครจะหาตายไหม
นีออนนอนนีออนอยู่บ้านเลยโดนมันนัดเดียว ชุบชุบได้พี่ไม่ใช่ชุบผมอะ
ตื่นไหมตื่นนะ
ไม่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 มีนีออนอยู่
เฮ้ยเฮ้ยชุบได้ชุบได้ชุบตื่นชุบตื่น อยู่มิดสอง อ้าวเฮียแม่งอ้อม
นี่ไง มีแฟดมีแฟดมีแฟดระวัง
ใครน้องกูไว้
ล่าสุดอยู่ tunnel ตอนนั้นไม่รู้ไปไหนละ
โอเค ฮิวพี่อีกสิบกว่าวิอะ
เซฟเหรอ
ไม่รู้เข้าวิ่งเส้นเลยว่ะ maybe วิ่งจนเหนื่อยแล้วเฮ้ย สวย
เชี่ยแม่งยังจะล่ากูอีกไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่
บอมบอมบอมต่อไปแล้ว
พี่มาแล้วน้องพี่ขอโทษ
เฮ้ยเสียเฉยเฮ้ย yellow yellow
พี่ไม่ฟังอุ้ยเหี้ย back site A เยอะ เฮ้ยพี่ไป B ได้ปะพี่ไป
กูทำอะไรของกูวะ
B ได้ปะ
ได้พี่วิ่งได้ไปเลยพี่
ได้ได้ได้เพราะอยู่นี่หมดเลยอะอยู่ A พี่เห็น
ไอ้นะ
แอ
แม่ง
ผมช่วยผมช่วยผมช่วยให้สองตัวมันล่อตีนนะ
มบี ได้ครับได้ครับได้ครับ เข้าเต็ม
อุ๊ยโอ้โห
เฮ้ยนะ
มึงจะนั่งทำพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
สวยแล้วเพื่อน
สวยสวยสวยโอ้โห
มึงกดไม้สองอันทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> อย่า
ไปกลัวมัน
พี่เมื่อกี้ผมยิงหัวดิ้งไปทิ้ง
เอ้า
ไม่แหละแล้วไปพี่ไปยิงอะ
ไอ้ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่เห็นเว้ย
ไม่เห็นไม่ทราบ
Enemy remaining.
เฮ้ยพี่
เออโอ้โห จริง
อะไรเหี้ยหาบอกไม่เห็นไอ้สัตว์เหี้ย โอ้ย
มิดมีนะมิดมีนะ ลุงดับดอ วัด
ใส่ปะ
ไป เฮ้ยนายมีนาย
เหมือนจะระวังนะพี่ตรงนี้เหมือนจะไม่เคลียร์
ได้จ้ะ
อืมเออสว่างสว่าง Exactly where you are.
เฮ้ยมีหนึ่ง
ไซเฟอร์โลครับ
ตรงนี้หนึ่ง
ตายแล้ว
ดับดอโผล่แล้วโอ้สองเลยว่ะ
โอ้ยเม่งเม่งเม่ง
เยอะ ตาลาย
โอ้ยจะ
โอ้
ไม่ทัน
ดันไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เออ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 
One enemy remaining.
เฮ้ย
แฟดออกเพื่อนแฟดออกไอเพื่อน
สวย
โดนไซเฟอร์นะ
สวย ใครเจ็บบอกพี่ใครเจ็บบอกพี่ใครเจ็บบอกพี่ไอ้นายอย่าเพิ่งไปสู้ลูก
บ้านมันมีเว้ยบ้านมันมี
อ้าวชิบหายไอ้โซว่าสมน้ำหน้าไอ้ไฟ
One enemy remaining.
เหี้ยกระสุนหมดไอ้สัตว์
ที่ไหนวะโอ้สวย โอ้ เปอร์ก็บี
อย่าเพิ่งเข้าก็ได้ นะต้องต้องอย่าเพิ่งเข้านะ
ครับพี่ครับ
ผมปิงขึ้น ปิงขึ้นเท่าไหร่เจ็บมากไหมเจ็บมากว่ะ
แปดสิบครับผมเจ็บ
ผมบอกผมช้าไปใช่ไหม
ข้างบนหนึ่ง นีออน
โอ้เจ็บผมเจ็บมากเลยห้า
มา อ้าวแล้วหนีพี่ไหมอะ
ผม
โอ้โหยิงไม่โดนเลยแค่สองตัวเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ เอ สอง เอ สอง
เยลโล่ตัวนะ เฮ้ยตัวว่าอ้อมมือตัวว่าอ้อมอ้อมมือ
เพราะว่าอยู่ปะ
อาเบอร์มาแล้วบีเคลียร์บีเคลียร์พี่บีเคลียร์
นี่กูเอาแม่งเลยเฮีย ไวเปอร์ห้าสิบ
ที่ไหนวะ
ไวเปอร์ไวเปอร์อยู่ไหน
หลังบ้านกู
หลังบ้านไง
เออ
ได้ได้
เดี๋ยว
สวยงาม นี่ตัวดัน
มันจะมีเสียงกันด้วย
ไซเฟอร์อยู่นี่ด้วย
ระวัง back site แคบอ่ะ สวย สวย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ดูมีนะนายมี
เฮ้ยฮาร์เบอร์อยู่นี่
โอ้
โทษทีเพื่อน กูเช็ดน้ำลายที่ปากกูอยู่
โอเคเพื่อน
A few moments later.
สวย บันไดนั่น
อ๋อแปดสิบเพื่อนไซเฟอร์ไซเฟอร์ สวย
หวานเลยวะ
เยอะเนี่ยเยอะเนี่ย
back site มีปะ เฮ้ยขอโทษหมก
One enemy remaining.
นี่ใส่ support ด้วย
สวยเพื่อนสวย
การเป็นคนวาง แต่ก็เป็นเสก
ฮาร์เบอร์ฮาร์เบอร์บีฮาร์เบอร์บี
มีแล้ว เฮ้ย
เหี้ยเดินเลยเหรอ
ชื่ออะไร
สวยโอ้โห
ร้อยหนึ่งไซเฟอร์
เออพี่น้ำแข็งพี่อะ
ไซเฟอร์ร้อยหนึ่ง
อยู่ไหน
อ่า อ่า
อ่าเอา
ใครเสียใครโดนเชี่ยเลยวะ
เหี้ยนายเนี่ย
อ๋อ
ตายตาย
โอ้โอ้ สิทีบ้านมันเพื่อน โอ้
รอไว้เพื่อนเออ
โอ้โอ้
เหี้ยเนี่ย
โอ้ย
เหี้ย
เฮ้ยมันไปแล้วไปบีแล้วเพื่อนไปบีแล้ว
เรื่อง
ไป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 
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูดังกูดังดังอยู่กูดังดัง
มีโซล่าไว้
สวยเพื่อนเดี๋ยวกูกูดักด้วยกูดักด้วย
โอ้โหมันมิดไอ้เดี๋ยวพี่ไล่มันพี่ให้ไล่มันพี่
Mid.
กูสุนไอ้สัตว์
One enemy remaining.
โอ้เขาว่าอย่างงี้
นี่กูลาด
A few moments later.
เองเดี๋ยว
อีควาย
เดี๋ยวจะ
เฮ้ยบี
เม็ดเม็ดเม็ด
มิดมิดมิด
พี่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 ตรงนี้พี่เชื่อผมมันมางี้ ดอก
น้อง
อื้อหือ
ไปไกลเลยเฮีย
อยู่ไหน
ไปหมดแล้ว
มิดมีปะ
พี่ยองแล้ว
น้องต้อง
มิดมิด
มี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 
ต้อง
ครับพี่ผมผมผมเนียนอยู่
เอ้ยมี อยู่นี่ไม่พี่จะฮิวให้
ครับพี่
พี่เข้าใจพี่เข้าใจน้องเสมอ
ว้าว อุลาอุลาขอบคุณครับพี่
สบายสบาย สวย
One enemy remaining.
สวย
โดดโดด โดดไหม
Spike down B.
กูแบบกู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 รีบจัดอะ
โดดไหม
Player standing.
เหี้ยห้าสิบสี่ห้าสิบสี่
ไม่โดน
เอ้ยจอร์
มันออกไปช็อตหลุด
Thirty seconds left.
เฮ้ยไปชกหน้าพ่อมึงตรงนี้
เอ้ยจอร์
กล้องกล้องไงฮะคิดว่ากล้องกล้อง
เฮ้ย
โอ้ เหี้ย ไง ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียง
เองเงี้ยหรอ
ไอออฟ พาวเวอร์มีหนึ่ง ไปอยู่เอ พาวเวอร์มี เกียร์แปด
เหนียวเข้าเหนียวเข้าเหนียวเข้า
เฮ้ยเฮ้ย
เข้าหมดเข้าหมดแล้วเข้าหมดแล้ว
ไวเปอร์ไวเปอร์ไวเปอร์อยู่ล่าสุดไวเปอร์อยู่บ้านมันนะที่มันยิงกูอะ
เออ
เลือดกูไม่มีเลือดเหลือห้า
เออได้
เลือดกูเหลือห้าไอ้เหี้ย
สวยสวย
สว่างมีปืน
มันแรกมันแรกมันแรก
แหลกเฮียแหลก
อ๋อมันแหลกมันแหลกมันแหลก
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
แหลก
แหลก
มันเป็นปูมันเบี้ยววะ ไอ้นายมึงลองไปชักดิปูมันเบี้ยวเว้ย
ฮะ
เบี้ยวเวลาชักขึ้นมามันเบี้ยวไอ้เหี้ย
เออ ไอ้เหี้ย
แต่ตัดกู
<laughs> จัดเลยไอ้เหี้ยแฟนชอบ
เออเราเรา
เป็นเอแน่นะ
เออมาเอ
เออว่ะ ไม่เคยมีข่าวเพชร เข้าไปมีตัวว่า ทำอะไร เฮ้ยน้องอ้าวชิบหายแล้ว
โอ้ย หาบอดเจ็บหาบอดเจ็บ
ไหนพี่ อยู่ไหนพี่ข้างบนมีอะ
อ๋อเหี้ยลง
Last player standing.
เหี้ย
ที่ปืนเบี้ยวไอสัตว์สวย
โยโย่ ไวเปอร์กำลังจะเข้ามา
รู้ว่าว้าไปอย่างเท่เลยข้างบนมี ไปแล้วไปบีแล้ว
มาแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่มึงยิงแล้ว
อยู่ดิวะ
ไม่อยู่ไปแล้วเฮียเสียงไปแล้ว
วะ
แย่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 
เอ๊ะ
ย้อนกับหลังไงแย่แย่
พี่ผีเฮีย
ว่ามันโยกปะ
มันหลอกมึงไอ้เฮียมันอยู่บีวางบีแล้ว
หลอกได้ไปกับเพื่อน
เฮ้ย ปืนเบี้ยว
เบี้ยวเบี้ยวว่ะมันเบี้ยว
เออพี่เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้วปืนเบี้ยว
ปุ๊บปุ๊บนี่ไงปุ๊บ
เรียบร้อย
สัตว์
ที่ปืนใครวะกูชอบว่ะเวลางัดแม่งเบี้ยวไอ้เหี้ย ถ้าบอดเจ็บไอ้ยัง
power มาก power
ไวเปอร์ไวเปอร์อยู่หน้าบี
อืมไอสัตว์เอ้ยจะเหลือกู
ไวเปอร์ไวเปอร์อยู่ที่ไวเปอร์
กูสเปรย์หมดแม็กอะ
มิดมิดไปไปน้องไปไป
อุดอ่ะ
น้อง
สวย
ไหว
เมื่อกี้กูสเปรย์หมดแม็กอะ
พอกันอะไอ้เหี้ย
จะรู้
สแกนสแกน มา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 
มาไหนมาไหน
ของผมอะเอครับ
ต้องกด
พี่ระวังนะเดี๋ยวผมจะแฟดออกนะ
ได้ได้เอาเลยเอาเลย
หนึ่งสองสามแฟด
งั้นแหละ งั้นแหละ
กูเห็นนะกูเห็นกูเห็นนะเมื่อกี้แต่กูไม่พีคไงเพราะมันเป็นเด้านึกออกปะ
อ๋อ
ผมไม่พีคเออผมเลยวิ่งแอบมาแล้วจะโดดเข้าไป
ต้องให้
สัตว์เสือกรู้อีกเหี้ย
power มีเนี่ย
เสียงเชี่ยอะไรเฮียเสียงไอ้เกมกูก็มองแอร์กูไปดิชิบหาย หล่อนมาแล้วกู นีออนมานีออนมานีออนเข้าเข้าแน่เข้าแน่เข้าครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนีออนเข้าไปแล้วครับกูตายครับ โคุยเฮียศูนย์ศูนย์เก้านี่ทำเฮียไม่เลงให้เลย ผมไม่โฮเลย
โอ้โหไอ้สัตว์
เฮียเห็น
เวย
แหม
ได้ไงอ่ะ
เหี้ย
เวย เวย
หัวทอง
ควายควาย แหม
<laughs>
นานจังมั้ง
เย็ดกล้องมี กล้องมี
อ้าวไม่ใช้เขาใช้โนโลโคบกัน
โอเคครับ
โอ้โหเราว่า
เอารอรอว่าว่าจะจะวะ <laughs> มึงไม่เล่นจอยพวกกูหน่อยวะไอ้เหี้ยมึงเล่นตึงเงี้ยมันแพ้นะเว้ยกูบอกให้
ผ่านแล้วเพื่อน
รถเทพอไม่รู้นะเงียบมาก
เงียบมาก
สาม
ชัดเจนเฮียอยู่มิด
มึงอยู่ทำไมตรงนั้น
โอ้เฮ้ย
แฟดกูเยอะแฟดกูเยอะ
ฮะ
พ่อมึง
หลอนไปเอง
เดี๋ยวมึงคนเดียวพวก
ชิบหายชิบหายอะไรวะเนี่ย
เผื่อเพื่อนเฮ้ยกูเมมก่อนอีกเกมเดียวจะชนะแล้วด้วยว่ะกูเมมก่อนกูเมมก่อน
ไอ้นายมึงที่ได้
โดนเกมชัดแล้ว
หมอ หมอช่วยผมก่อน
โทษที <laughs>
เข้าเพื่อนเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โทษที
โอ้ยสัตว์
ไม่มีบีแล้ว
ไปดูเลย
สวยมากสวยมาก
วิ่งจาก
อุ้ยน่าโดนมากเลย
โอ้
นัด
A few moments later.
สแกน mid ว่ะ
แกนบีเออมิดมิด
เสียง mid มีนะ
แฟดออกแล้วแฟดออกระวังหออุ้ย
โอ้ยเฮียกูพลาดไอ้สัตว์ ไม่รักดีเลยเฮียระยะไกลในพระทอม
พลาด
โอ้
ชิป
โอ้
พี่ไปกระโดดน้ำตายเลย
<laughs>
<laughs>
นี่
ของจริงไง
ตื่นมาเป็นเพื่อนกูก่อน
ไปพี่เราต้องเดินแล้ว
ได้ตื่นมาหน่อย
รู้ว่า
เออ
เย้ ไอ้เหี้ยจูบจูบ
<laughs> เจ็บ
จูบไอ้เหี้ยเลย